นะครับได้นำหลักฐานนะครับเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับ ตัวแทนของกลุ่มทะลุฟ้านะครับที่ได้จัดกิจกรรมรำลึก หก ตุลาที่ผ่านมานะครับ ได้ ชักธงชาติขึ้นบนโดมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
พรรครัฐธรรมนูญไทยมายื่น แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ กับกลุ่มทะลุฟ้านะครับที่ ไปดำเนินการ ชักธงแดงขึ้นสู่ยอดโดมของมหาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่หกตุลาที่ผ่านมานะครับ กรณีดังกล่าว เป็นการ ท้าทายกฎหมายนะครับโดยเฉพาะตามพระราชบัญญัติ ธงนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะมาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบสี่ ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ใดกระทำการนะครับเหยียดหยามหรือการชักธงนะครับ ซึ่ง เกี่ยวข้องกับ สัญลักษณ์ของชาติถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับนอกจากนั้นในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ระบุไว้ชัดเจนในเรื่องของการกระทำการเหยียดหยามธงของชาตินะครับหรือธงอื่นใดนะครับซึ่งลักษณะที่กลุ่มทะลุฟ้าได้ชักธงชาติ ธงไตรรงค์ของเราลงจากยอดเสาโดมธรรมศาสตร์แล้วก็นำธง สีแดงของตนขึ้นไปแล้วก็มีข้อความอยู่สามข้อความนะครับตั้งแต่ให้ไล่ประยุทธ์ออกไปนะครับมีการปฏิรูปสถาบันนะครับรวมทั้งการ ปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยอันนี้ถือเป็นไม่ใช่ธงอันเป็นสัญลักษณ์ของชาติแต่เป็นธงสัญลักษณ์ของกลุ่มทะลุฟ้าซึ่งมีความมุ่งหมาย สามประการที่เขียนไว้ในธงนั้นการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับผมก็เลยจำเป็นที่ต้องมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับต่อกลุ่มทะลุฟ้าทั้งสามคนที่ได้ดำเนินการในวันดังกล่าวครับ
ค่ะ ช่วยพูดถึงเอกสารพยานหลักฐานที่เรานำมายื่นในวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ หลักฐานไม่มีอะไรฮะก็มีคลิปนะครับผมก็ได้เตรียมคลิปมาเรียบร้อยนะฮะเอามาให้ตำรวจแล้วก็มีเอกสารเป็นรูปถ่ายที่ เก็บภาพได้นะครับจากสื่อมวลชนโซเชียลมีเดียได้รายงานข่าวเท่านั้นเองฮะก็เป็นพยานหลักฐานที่น่าจะเพียงพอในการที่จะเอาผิดบุคคลที่กระทำการได้แล้วครับ
ค่ะ ความคาดหวังของเราเหรอคะในการมาร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้
ก็ผมคิดว่าอยากจะเตือนไปยังน้องๆทุกคนนะครับ การใช้สิทธิ์ในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่กระทำได้แต่ก็ต้องพิจารณาในข้อยกเว้นที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับสามประการประการที่หนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคงประการที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของเชื้อโรคประการที่สามก็คือเรื่องของการ เพื่อความรักษาความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของสังคมหากสามารถปฏิบัติหรือไม่ทำกิจกรรมที่เข้าข่ายข้อยกเว้นดังกล่าวได้ก็ถือว่าเป็นสิทธิตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดได้แต่ว่าถ้าไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองว่าจะต้องเข้าข่ายความผิดตามที่กฎหมายกำหนดครับ
ค่ะแล้วนอก